สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิด 8 นางฟ้านักตบลูกยางไทยนะครับ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าทั้งสวยและก็เก่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะมีใครบ้างนั้นก็ตามไปดูกันเลย คนที่ 1 พัทยาจวงจันทร์ที่มีชื่อเล่นว่ามดจวงนะครับ ตำแหน่งหัวเสา เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2541 ที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนสูง 173 เซนติเมตร สังกัดสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับ ดาวตบวัย 24 ปีย้ายมาจากสุพรีมชลบุรี มาอยู่กับขอนแก่นในปีนี้นะครับ กลายเป็นผู้ทำคะแนนและสตาร์ประจำทีมในปีแรกทันที และเธอก็พาทีมเข้ารอบไฟนอลโฟร์เป็นที่เรียบร้อย ส่วนนอกสนามก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งลูกยางสาวที่แฟนๆให้การยอมรับว่าสวยมากอีกหนึ่งคนนะครับ ออร่ามาเต็ม เธอเคยไปออกรายการรู้หน้าไม่รู้วัย พร้อมปรัชนีว่าสวยครบตบแรงมาแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีกิจกรรมอดิเรกที่ชิลสุดๆ เธอมักจะไปตามคาเฟ่ต่างๆ และถ่ายรูปลง Facebook หรือ Instagram ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นมากสุดๆเลยทีเดียวนะครับ โดยยอดติดตามของเธอบน Facebook และ IG ตอนนี้ก็เกินกว่า 20,000 follow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่ 2 ดินดิน ซานติอาโกมานาบัต ก็เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2536 ที่ฟิลิปปินส์นะครับ ส่วนสูงก็ 186 เซนติเมตร ตำแหน่งหัวเสา สโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับ ผู้เล่น import จากฟิลิปปินส์คนนี้มาเสริมทัพโคราชหญิงในเลกที่ 2 พร้อมความสูงถึง 186 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งทันทีที่แฟนๆได้เห็นเธอปรากฏตัวในสนาม ต่างก็ฮือฮาด้วยความสวยคมของเธอ นอกจากนี้ยังเป็นหัวเสาที่ตีลูกด้วยความรุนแรง เป็นความหวังของแมวปีศาจในฤดูกาลเลยทีเดียว โดยเธอเป็นคนที่แฟนๆลูกยางตากาล็อกชื่นชอบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าเธอจะมีครอบครัวแล้วก็ตาม แต่ก็ยังดูสวยปังในวัย 29 ปี นอกจากนี้แล้วที่บ้านเกิดเธอก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างๆมากมายนะครับ แต่ที่สุดแล้วเธอก็เลือกวอลเลย์บอลอาชีพเป็นสิ่งที่เธอรักที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ปัจจุบันเธอมียอดติดตามบน IG ถึง 1.79 แสนคนเข้าไปแล้วนะครับ คนที่ 3 อนงพร พรหมรัตน์ที่มีชื่อเล่นว่าอ๋อมนะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2535 ที่จังหวัดพิษณุโลก ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ตำแหน่งบอลเร็ว สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซี อีกหนึ่งบอลเร็วตัวเก่งของทัพไดโนเสาร์สีแดงนะครับ กลายเป็นผู้เล่นที่ปังทั้งในและนอกสนามแบบสุดๆไปเลย ทั้งผลงานยามลงช่วยทีมก็มักจะทำได้ดีเสมอในการยืนคู่กับหทัยรัตน์จารัตน์จนสามารถพาขอนแก่นเข้ารอบไฟนอลโฟร์ได้ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนอกสนามเธอก็ฮอตสุดขีดเหมือนกัน แบรนด์สินค้าหรือเสื้อผ้าต่างๆพากันเข้าหาไม่มีหยุด อีกทั้งยังได้รับการขนานนามจากหลายสื่อและแฟนวอลเลย์บอลให้เป็นอีกหนึ่งลูกยางนางฟ้าไทย หนทางในวอลเลย์บอลอาชีพของเธอยังอีกไกลนะครับ ด้วยความสูงถึง 182 เซนติเมตร เราอาจจะได้เห็นเธอบนแคทวอล์กหรือการแสดงซีรีส์บ้างก็เป็นได้นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ ปัจจุบันสาวพิษณุโลกคนนี้มีผู้ติดตามบน Facebook และ IG รวมเกือบ 100,000 คนเข้าไปแล้วนะครับ คนที่ 4 คารีนา เคลาเซอร์ ที่มีชื่อเล่นว่าหน้านั่นเองนะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2532 ที่จังหวัดยโสธร ส่วนสูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่งบอลเร็ว สังกัดสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆนะครับว่าคารีน่านั้นก็กลายเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตของนักวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังไปรับใช้ชาติในศึกเนชั่นลีก 2021 เมื่อกลางปีที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอก็เป็นที่นิยมมากมายอยู่แล้วนะครับ นับว่าเป็นนักกีฬาที่สง่างามอยู่ในสนามและนอกสนามเลยทีเดียว หลังจบการแข่งขันก็มีแฟนๆ มารอพบเธอเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ของที่ระลึกขนมหรือแม้กระทั่งเงิน ยิ่งไปจิ้นกับปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วทำให้ปังกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับ เกิดติดแฮชแท็กหน่องหน้าตลอดหลายเดือนในช่วงปลายปีที่แล้ว โดยในฤดูกาลนี้เธอก็สามารถช่วยโคราชผ่านเข้ารอบไฟนอลโฟร์ไปแล้ว ก็คงสมดังใจกองเชียร์หลายๆคน ที่จะได้เห็นอีกหนึ่งนางฟ้าลูกครึ่งไทยเยอรมัน ได้ลงเล่นวอลเลย์บอลให้กับเราอีกนานๆนะครับ และก็ยังหวังว่าจะได้เห็นเธอสวมชุดทีมชาติไทยอีกครั้ง ล่าสุดยอดผู้ติดตามใน Facebook กับ IG ของเธอรวมกันปาเข้าไป 1.7 สูงถึง 1.8 แสนคนเลยทีเดียว คนที่ 5 วณิชยาหลวงทองหลางที่มีชื่อเล่นว่าถุงแป้งนะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2535 ที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนสูง 175 เซนติเมตร ตำแหน่งบีหลังนะครับ สังกัดสโมสรราชสีมาคิวมินซีวีซีนั่นเอง สาวแป้งก็เป็นอีกหนึ่งคนสวยในวงการวอลเลย์บอล มีคนชื่นชอบเธอเยอะมากเหมือนกันนะครับ ในตำแหน่งบีหลัง แม้ปีนี้เธออาจจะได้รับโอกาสในสนามค่อนข้างน้อยกับนครราชสีมา แต่เชื่อว่าในรอบไฟนอลหรือรอบต่อๆไป เธอก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นเช่นกันนะครับ เธอเป็นสาวโคราชโดยกำเนิด และรับใช้ทีมมายาวนานตลอดอาชีพ ซึ่งความสูงของเธอนั้นสูงถึง 175 เซนติเมตร ทำผลงานได้ดีทั้งในตำแหน่งหัวเสาและบีหลัง ขณะที่นอกสนามแน่นอนว่าเธอก็เป็นสาวฮอตเหมือนหลายๆคนก่อนหน้านี้ ด้วยความสวยบุคลิกภาพและรูปร่างที่ดีทำให้สินค้าหลายรายการเข้าหาเธอเป็นพรีเซนเตอร์แบบไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียว อีกทั้งในโลกโซเชียลก็มักจะมีภาพสวยๆ ยามไปท่องเที่ยวมาฝากแฟนๆ แบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันเธอมียอดผู้ติดตามบน Facebook และ IG ทั้งหมดรวมถึง 1.8 หมื่นคนเลยทีเดียว คนที่ 6 โสรยาพรหมล่าที่มีชื่อเล่นว่าโส เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2535 ที่จังหวัดเชียงราย ส่วนสูง 169 เซนติเมตร ตำแหน่งเซตเตอร์ สังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคนั่นเองนะครับ มือเซตสาวสวยออร่าปังชาวเชียงราย เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆ ต่างจับตามองผลงานในการเป็นทายาทเบอร์ 2 หรือ 3 ของนุสราต้อมคำนะครับ ด้วยใบหน้าที่สวยมีสไตล์ไม่เหมือนใคร รวมทั้งผลงานในสนามที่โดดเด่นมาก ทำให้เจ้าของความสูง 169 เซนติเมตรนี้ เป็นที่รักของแฟนๆ สุพรีมและแฟนลูกยางไทยทั่วประเทศเลยทีเดียว กวาดรางวัลส่วนตัวและตำแหน่งแชมป์มาแล้วกับทีมนับไม่ถ้วน นอกจากนี้แล้วเธอยังเป็นอีกคนที่รักธรรมชาติแบบสุดๆ มีภาพถ่ายกับป่าดงพงไพรรวมถึงทะเลหลายต่อหลายภาพ รวมทั้งเริ่มมีภาพบิกินี่มาให้แฟนๆ ได้แอบมองกันบ้างเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนด้วยความฮอตและความสวยขนาดนี้ สินค้าต่างๆก็พาเหรดมาหาเธอกันแบบจาระหวั่นกันเลยทีเดียว ทำให้เธอปังไม่พักเลยทีเดียว นอกจากนี้กิจการขายอุปกรณ์การเกษตรของเธอที่เชียงรายก็เป็นรูปเป็นร่างพร้อมเปิดแล้วนะครับในวันนี้ ล่าสุดสาวโสก็มีผู้ติดตามบน Facebook และ IG เกิน 200,000 คนไปแล้วนะครับ คนที่ 7 จีดาภานาหัวหนองที่มีชื่อเล่นว่าแบม เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2545 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนสูง 166 เซนติเมตร ตำแหน่งริเบโรสังกัดสโมสรนครนนท์สาวแบมมักจะติดเข้ามาทุกโผยามที่สื่อมีการจัดอันดับสาวสวยลูกยางหน้าสวยนะครับ เธอก็อายุครบ 20 ปีพอดีในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ด้วยความน่ารักใสๆทำให้แบมกลายเป็นสาวฮอตที่มีคนจับตามองมากมาย เธอก้าวขึ้นไปติดทีมชาติในรุ่นเด็กลุยรายการใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้ว อีกทั้งยังเป็นคนที่ไล่ทุกลูกรับทุกแรงกระแทกฝั่งตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความสวยและน่ารักสดใสสมวัยทำให้มีหนุ่มๆสาวๆมาขายขนมจีบกันแบบไม่พักเลยทีเดียวนะครับ แต่เท่าที่สืบและดูมาสถานะใน Facebook ล่าสุดของเธอก็ยังขึ้นว่าโสดอยู่นะครับ ใครที่อยากจะเอาชนะใจและได้ควงแขนน้องแบมเป็นแฟน ก็คงต้องใช้ความพยายามกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็มาถึงคนสุดท้ายคนที่ 8 แล้วนะครับนริศราแก้วมะ ที่มีชื่อเล่นว่าป๊อป เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2539 ที่จังหวัดสกลนคร ส่วนสูง 158 เซนติเมตร ตำแหน่งริเบโร สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟแซบสปอร์ตคลับนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างของนักสู้อย่างแท้จริง ป๊อปเป็นลูกผู้หญิงที่สู้ชีวิตแบบสุดๆ และเป็นอีกหนึ่งสาวที่เคยให้สัมภาษณ์ในคอลัมน์สานต่อแรงบันดาลใจกับเราในฉบับแรกของปี 2022 เธอมาพร้อมความน่ารักตะมุตะมิที่กินใจแฟนๆลูกยางเหลือเกินนะครับ ยิ่งในอดีตตั้งแต่เด็กชีวิตเธอต้องเผชิญกับความยากลำบากมาก่อนทำให้ต่างมีแฟนๆมากมายที่เห็นใจและพร้อมจะ support เธอเสมอมา ส่วนผลงานในสนามถือว่าไล่ทุกลูกเก็บทุกเม็ดเหมือนกันนะครับ มีความมุ่งมั่นในการแข่งขันสูงมาก โดยยามว่างเธอมักจะไปช่วยเฝ้าร้านนวดให้พี่สาว นอนดูซีรีส์ และถ่ายภาพสวยๆตามฉบับของเธอ ตัวเธอเองก็ตั้งความหวังว่าอยากไปเล่นลีกต่างประเทศให้ได้สักครั้งในชีวิต เวลานี้เธอก็มีผู้ติดตามบน Facebook และ IG ทั้งสิ้น 3.3 หมื่นคนนะครับ และนี่ก็คือ 8 ทีมนางฟ้านักตบลูกยางสาวไทยนะครับ รับรองได้ว่าสวยและเก่งไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ